ขึ้นคงตามมาลูกนี่ทาจนว่าใจเงาขอให้เขาขึ้นมาไอ้คือคำเบาไปใส่เจ้าที่ให้น้องเงาบ่คงบ่เต้าหูบ่คนบ่เรานอนให้สุคืนแต่คนจีเคยหักสัมพันธ์สิเป็นผัวเมียกันบ่ปล่อยนางบางไว้ จำได้จำได้อีนี้สาวอุดรธานีรอพี่กลับมาอาจจะอยู่แดนไกลห่างตาลืมสาวบ้านนาเฝ้าคอยน้อยใจ หรือว่าอายมีคนเคียงคู่ที่ให้น้องอยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวได้ผู้ว่าน้องก็คอยน้อยใจเราอีกเมื่อไหร่อายจะกลับอุดร มาวัดตาลบนบ้านหลวงปู่มาวัดตาลบนบ้านหลวงปู่ขอให้เขารับรู้บอกขึ้นบ้านเก่าหลัง ลูกนี่ตั้งตาโตระวังขอให้โดนบันดาลลูกมาวันเบา องค์ปู่เห็นใจลูกที่สาวอุดรธานีคนนี้อกตรมด้วยว่าเหตุลูกหลงคารมผู้ชายปากหวานคนนั้นสัญญา มาค่อยขาเขาสิกลับขึ้นมาวันเบาเถอะปู่เหตุและผลผู้ห้องระบุว่านั่งน้องหักแหงคนบ่แรงให้ไอ้ตาวขึ้นมาคนบ่แรงให้ไอ้ตาวขึ้นมาหูบ่คนค่อยหาจะได้มาวันตาลให้ตาวขึ้นอุดรเด้อ อาจารย์ลองปรับไม่เดี๋ยวลองสดลองเบิ่ง ลองสดลองเบิ่งเอาจะเพียงว่ามือนี่ <laughs> โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ โลหนึ่งสองสาม
เสียงไม่
โลโลโลหนึ่งสองสามโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มือวันที่สิบเก้าก็มาติดจ้ะวันที่สิบเก้าลุงโลดเพชรธงชัยก็มา สิบเก้า พบกับลุงโลดเพชรธงชัย
โอ้ลุงรถก็มา
อ่าโอ้พ่อแมน
เสริมพลเออ
เสลิมพล <laughs> เสลิมพลมาละคำ
เมียก่อนนะคะ
คร
อาแม่กลับัแล้วบอกกลับแล้วบอก
บครับ
น้าอองกลับก่อนนะคะ
นี่เขาจะมาเป็นบ่มามาสองคน
จ้า
น้ำกินเนี่ย
จ้า
น้ำมัดน้ำกินเนี่ยครับ คือว่าเขาไปทางในไปทางใน
ไปแล้ว
สิ
คนมาลุกเรื่องนอก
เออ
มา
ข้างในข้างในก็เบิ่งได้นี่เข้าไปเบิ่งได้ครับ
ไปอยู่ทางนี้เป็น
ครับเข้าไปเออ
อ่ามือนี้นะคะ
ที่ไปปฏิบัติธรรม
ทำบุญผ้าป่า ยอดผ้าป่าได้ ได้เท่าไหร่หนูจะว่าแอปเปิล สองสองศูนย์ศูนย์หกห้าสองสองศูนย์ศูนย์หกห้านะคะค่ะยอดผ้าป่าสวยงามมา อ่าชอบมากสอบคือกันละศูนย์หกห้าห้าหกศูนย์ <laughs> โลกโตเลยพอหามโลกโตปูบอกว่าเอามาเพิ่มสิบหกบาทแล้วว่า โลโลเอออันนี้เว้าเอาบดีตอนร่องนะมันนั่นจักหน่อย น้องจำได้ดีวันนั้นที่น้องแต่งงาน หัวใจร้าวรานเมื่อเห็นไอ้นั้นน้ำตาไหลนอง ภาพในเหตุการณ์วันนั้นเขาประคับประคอง ไอ้ดื่มเพื่ออยากลืมน้อง อ่ะ ได้ไปไหม
ลงมือ
บ่เมื่อย น้องจำได้ดีวันนั้นที่น้องแต่งงาน หัวใจร้าวราน เมื่อเห็นไอ้นั้นน้ำตาไหลนอง ภาพในเหตุการณ์ วันนั้นเขาประคับประคอง ได้บ่ ไอ้ดื่มเพื่ออยากลืมน้องแต่ไอ้ต้องเป็นมือสังหาร หลายปีผ่านไป จำได้น้องไม่เคยลืม น้องอยากสิยืมอ้อมแขนพี่ชายคนจน วันนี้เสียหลัก อ้อมกอดมือสังหารแล้วก็คิดฮอดไอคนขางัวเอาร้องสดๆมา มาประกวดเรื่องโลกเอ้ย คิดฮอดมือสังหาร ลองลองเครื่อง น้องจำได้ดีวันนั้นที่น้องแต่งงานหัวใจเรารานเมื่อเห็นไอ้นั้นน้ำตาไหลนองภาพในเหตุการณ์ วันนั้นเขาประคับประคองไอ้เพื่ออยากลืมน้อง แต่ไอ้ต้องเป็น สังขารหลายปีผ่านไป จำได้น้องไม่เคยลืม น้องอยากสิยืมของแทนที่ชายคนจนวันนี้ เสียหลักคนข้างที่ว่าดีมาลง ต้องมายืนน้ำตาหล่นที่ทอดคุณที่เป็นมือสังหาร น้องจะบ่ลืมเหตุการณ์ที่มันผ่านมา นับหลายเวลาอดีตหวนมาวันนี้ค่ำคืนบทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าไอ้นั้นคงลืมงานกินดองของน้องกับเขา อยากกลับไปหา ผู้ชายคนที่ลง อดีตเมื่อมัวผู้หญิงคนนี้มีราคีขาวอยากให้ไอ้กอดนอกยังคิดทอดตอนเป็นบ่าวสาว มือนี้รู้สึกมันหนาวคิดทอดความเก่าเท มือสังหาร พอดีพอดีอยู่ไอ้เสียงพอดี อ้อมกอดมือสังหารคิดหอดมือสังหารผู้พ่อกันเด้อวันที่สิบเก้านะคะลุงโลดดาวเหนือกับมาแต่ว่าลุงโลดเพชรธงชัยอาจจะว่ามาเอาตัวปอบมาแทน <laughs> เอาจะเพกเรื่องมือเนี่ยแต่ท่านบ่หมานเนี่ยบ่รอง น้องจะบ่ลืมเหตุการณ์ผ่านมา นับหลายเวลาอดีตหวนมา วันนี้ค่ำคืน บทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าไอ้นั้นคงลืมงานกินดองของน้องกับเขา อยากกลับไปหา ผู้ชายคนที่ลง อดีตมืดมัวผู้หญิงคนนี้มีราคีขาวอยากให้อายกอดน้องยังคิดทอดตอนเป็นบ่าวสาวเมื่อนี้รู้สึกมันหนาวคิดทอดความเก่าเด้มือสังหาร
ยิ้มยิ้มเอา ใช่ค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อแม่อุ้ยแม่อุ้ยนะคะที่ให้เราออกสเต็ป ล่ำจังหน่อย ล่ำมาทันใดแต่ว่าล่ำหลายงามงาม ล่ำสวยอยู่ประเทศผู้อ่อนดี ประเทศถูกต้องเลย อันล่ำกับหมู่คนนี้บ่ได้
อภัยอนาถาคาระ
แต่ว่าต้องเบิ่งจอ ลองเบิ่งเสียงเพิ่น ม่วนอยู่เนาะเขาหาหมดเพลง บนเตียงเคยมีน้องนี้เคียงร่าง ห่มผ้าคลายหนาวให้นางบ่เดี๋ยวเราเราหลอก <laughs> อ่ะอีหยังก่อน โอ้กว้างหัว <laughs> อย่ามาไปทั่วเทียบเด้อเทียบ อ่า อ่าเสียวเพียงนั้นแม่